ရှင်ထိုင်းစကားကိုအတူတူလေ့လာကြရအောင်အခုတစ်ခါမှတော့ရွေးချယ်เสียလမ်းမှရှိဘူးဘယ်လိုဖြစ်ဖြစ်လိုကမှပဲဆိုတဲ့စကားနဲ့သူအခြားစကားလုံးပေါင်းမြောက်များစွာကိုအတူတူလေ့လာသွားကြမှာဖြစ်ပါတယ် ไม่อยากไปไม่อยากไปมาตวเชมบูไม่ไปสุดาการรมมาตวบูอะไรมาอยากสุดสาสกาป่าเลยเนาะไม่อยากไปสุดาการรมมาตวเชมบูไม่อยากไปมาตวเชมบูอยากไปสวยเนาะตาเชนเน่อยากไปตาเชนเน่ ไม่อยากไปสวยนาะมาตัวเชมยบูไม่อยากไปไม่อยากไปมาตัวเชมยบไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยาบุไม่ได้ไม่ยาบุยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องไปไปลลเพี่พๆดตัวมาเบ้ ยังไงสุดาก็รอเปโลเล่สุดะสกาผิดเตก้าแลต้องไปสุดาก็รอตั้วยะเมสัจจิยอ๋อยังไงก็ต้องไปเปรู้ผิดๆเล่ตั้วมาเบะหลุပြောတာผิดเตตุโตเล่เนี่ยပြောမယ်ဆိုရင်เนาะเปโลผิดๆตั้วมาเบะยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องไป ไปเลยพี่ๆต้วมาเา呗ไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกยุ้ยเชเซียแลไม่ใช่บุทางเลือกก็เจียอัทางเลือกสุดอากายุ้ยเชเซียแล้านงูเบียวดาเลือกสุดได้สกัดตะลงได้สวยเนาะยุ้ยเฉ่อะเนาะทางเลือกสวยเนาะยุ้ยเชเซียแล้าน ไม่มีสุดากะมาชีบูไม่มีทางเลือกไม่มีทางเลือกอยุยเชสยแลนมาชีบูยังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องทำไปลบชิพี่แล่ลอามาเบยังไงสุดากะรอไปลูเลก็แลยต้องทำ ต้องทำสุดาการโลว่ามายังไงก็ต้องทำยังไงก็ต้องทำเป็นโรปี้ๆแล้ลว่ามาไปเนาเนะตัวๆแลวเนี่ยเปรี้ยมสวยเนาะเป็นโพิพิๆโลวามาไปเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันเม,มางมาเรพิจาเลเป็นสุดาการพิจา พ, an fate, พ, pues mm พี่น,น้องสุดาการหพี่สุดากาอกูอม่าน้องสุดากามองเลนิมาเลพี่น้องสุดาการมองนามารืวบยรราพิเต้นโกูมองนามารีวเยรราพิเตเป็นพี่น้องกันสุดาการหมองนมารีพิจ่าเรเป็นพี่น้องกันมองนมารีพิจ่าเรยังไงก็ต้องช่วย ยังไงก็ต้องช่วยยังไงก็ต้องช่วยไปโลพี่พี๊กูว่ามาเวต้องช่วยสุดาการอกูย่าเมยังไงสุดาการเป็นโลก็เลยต้องช่วยสุดาการ์กูย่าเมยังไงก็ต้องช่วยยังไงก็ต้องช่วยไปโลพี่พี๊กูว่าหมาเว ทำแบบนี้ไม่ได้ทำแบบนี้ไม่ได้จิโล่ลกโลไม่ยาบูทำแบบนี้สุดากะจิโลลดาไม่ได้ไม่ยาบูทำแบบนี้ไม่ได้จิโร่เล่กโลไม่ยาบูยังไงก็ต้องพูดยังไงก็ต้องพูดเปโลพิบย่าหมาเว ยังไงสุดาการเปโลก็และต้องพูดสุดากาเราเปียวย่มเมยยังไงก็ต้องพูดเปโลพี่พี่เลยเปียมาเบ่เนาะจู่ๆเลย,ยาาเ,เ,นลเนี่ยเปียวเมย์สวยเนาะเปโลพี่พี่เปียวย่ามาเบ่สัจจียาอา๋อจำเป็นนะจำเป็นนะโลอาดเจเนาะจำเป็นสุดากรรมมาพิมันิโลอาดจำเป็นนะ จำเป็นนะโลอาเจโนยังไงก็ต้องกลับยังไงก็ต้องกลับเปโลพิพิพยามาเวยังไงสุดากรเป็โลก i̇şte. ็แลยต้องกลับ <capacities> สุดากรอปยามายังไงก็ต้องกลับยังไงก็ต้องกลับเปโลพิพิพยามาเว ฉันไม่ถอยฉันไม่ถอยงานน่ามาโซกบูฉันสดรากางาถอยสุรากางเน่าโซกดาเนาะถอยไม่ถอยสวยนอนเน่ามาโซกบูฉันไม่ถอยฉันไม่ถอยงาเน่ามาโซกบูยังไงก็ต้องไปต่อ ยังไงก็ต้องไปต่อไปโลพี่พีชสตัวยามาเวยังไงสุรากะไปโลก็เลต้องไปต่อไปต่อสุรากะสตัวละต้องไปต่อสตัวมายังไงก็ต้องไปต่อยังไงก็ต้องไปต่อไปโลพี่พีชเลสตัวยามาเวดูดูเนพยอมแม่สวยเนาะไปโลพี่พีช สตายามหาเบสจิแม αι? ฉันจะพยายามฉันจะพยายามงาจูซาอาทองเม αι. ฉันสุรกากางาจะพยายามสุดาการจูซาอาทองเม αι. ฉันจะพยายามฉันจะพยายามงาจูซาอาทองเม αι. ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ยังไงก็ต้องเอาให้ได้ไปโลบช่บีิย่าเอายูย่ามาเวยังไงสุดากะเปโลก็แหลต้องเอายูย่าเมให้ได้สุดากาย่าเอายังไงก็ต้องเอาใ,ให้ไดไ้ยังไงก็ต้องเอาให้ได้เปโลบชิบๆ่แล ย,ย่าอวุญญาณมาไามน้อเป็บลูกพี่ๆยาอยวุย่ามาไหมเธอไปไม่ได้นะเธอไปไม่ได้นะเนนตวัวโลไม่ยากบูหนอเธอโสดาการเนนเมโนเธอโลตรงเนี่ยไปไม่ได้ตวัวโลไม่ยากบุเธอไปไม่ได้นะเธอไปไม่ได้นะ เนียนตัวโลไม่ยากบูโโห๋หนอยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ไปโลพี่พี่ดีมาเนียามาเว ے? ยังไงสุดะกะเป็นโลก็แหลต้องอยู่เนียเ่ยเมะที่นี่สุดะกะดีมายังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ ไปเลยพี่ๆเลยทีมานนี้มา呗ไปเลยพี่ๆทีมาเนียมาเ呗เอาไปแบบนี้ไม่ได้เอาไปแบบนี้ไม่ได้จีโอยูตัวลรไม่ยาบูเอาไปสุดากอยูตัวละ่ะแบบนี้จีโลเอาไปแบบนี้สวยหนาอตจีโอยูตัวล่ะไม่ได้ไม่ยาดบู เอาไปแบบนี้ไม่ได้จิโลยูตัวโล่ไม่ย่าบูยังไงก็ต้องเอาคืนยังไงก็ต้องเอาคืนเปนโลพี่ๆเปลี่ยนยูย่ามาเบยังไงสุดากรเปโลก็แหล,ลต้องเอาคืนกับเจียาอาเอาคืนสุดากรเปลีย่ยนยูแลละเนาะต้องเอาคืนสวยเนาะเปลี่ยนยูย่ามา ยังไงก็ต้องเอาคืนยังไงก็ต้องเอาคืนไปโลยพีย่เพี่ก่อยู่ย่าหมาเวอันนี้เป็นค่าแรงอันนี้เป็นค่าแรงจากะลกอาค่าพิเจอันนี้สระกาจาด์จีฮาเป็นข่าแรงลกอาค่าพิเจ ค่าแรงสุดาการอโลกอาข่าเป็นสุดากาพี่จาเนาะเป็นค่าแรงโลกอาข่าพีเ่เอันนี้เป็นค่าแรงอันนี้เป็นค่าแรงจากะาโลกอาค่าพิเยังไงก็ต้องให้ยังไงก็ต้องให้ เลโลพิพิเปี้ยมาเวยังไงโุดากาเปโลก็แล่ต้องให้โสดากาเปี้ยมายังไงก็ต้องให้ยังไงก็ต้องให้เปโลพิพิแล่เปี้ยมาเวจุโจเลยเนะี่ยพ่อแม่สวยเนาะเปโลพิพิธเปี้ยมาเว อาล่างก็สินเกี่ยนจาบาร์สิ้น